สวัสดีครับ พบกับกามา ชาแนล ครับ มื้อนี้พามาดอนตะปูครับ ปู่ทองมา มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดการก่อสร้างครับ เทหิน เทปูน หลังที่ถูกหวยกันครับ คันมักคันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งก่อสร้างครับ หลังจากถูกหวยกันไปเป็นแสนครับผม ผ้าป่าต้นดอกเงินก็มากันทุกมื้อครับ นี่เป็นดอนปู่ตาทองมาครับ กับทีมงานพี่เอ็ม พี่เอ็มซาวครับ สงสัยกำลังสิเบิ่งหวย คันมักคันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ใจพร้อมนะครับเด้อ ก็ครับมัน <coughs> แม่
ซื้อแปดเก้าก็ตับเก้าแปดที่เราซื้อว่ากลับมันก็ตับแปดอ้าวกล้าไม่ชาแนลมากเลยนี่
เอ้า <laughs> ได้ตัวใดครับเห็นซองอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ยบ่เห็นเพิ่นดอก
ตอนนี้ถามอาจารย์สามารถได้เราฝัน
อ๋อ
เนี่ยเห็นเลขอยู่นี่แหละเราว่า
แต่ว่ายังในวงอยู่
มาให้สัมภาษณ์กล้าไม่ชาแนลเนี่ยนี่
ฝันบ่ครับเมื่อกี้ <laughs>
ไปก่อน
เห็นในความฝันนั้น
เออ
ก็เลยมานี่เลย มา
อ๋อ
ตรงวันที่สิบสี่ดอก
เอาเดินเข้ามาข้างในแล้วเหลียวหน้าเหลียวหลังว่าเอาปู่อยู่
วุ่นวาย
มืออื่นก็ได้ตัววันที่มีสมทบมาเขามาหลายอยู่
ที่ไหนดิ เดี๋ยวไปเลี้ยวมาเห็นเขานั่งอยู่นู้น
อ๋อ
นี่หมอลำพร้อมนี่มืออื่นน่ะ
นั่งอยู่ข้างบนนู้น
ที่ได้ถ่ายทำวิดีโอไปที่เอาหลังวันที่
ทีนี้ก็เหมือนเขาทำอะไรหล่นลงมา
เอาเอาเอาที่เอา
หลังเจ้า
หล่นลงมาปั๊บ
ที่เอ็ด
นะ
เดินมาเดินมาว่าจะมาเก็บดูทีตัวเลขพุ่งขึ้นมาเลยทีนี้
เพราะว่ามืออื่นนี่หมอลำมี
เพราะว่าแม่ร่างคนเพิ่น
อ๋อ
เป็นแปดเก้า
ว่าเพิ่น
ตัวเลขพุ่งขึ้นมานี่เลยนี่
อ๋อพรุ่งนี้นี่บ่
เออพุ่งขึ้นมา
เพิ่นมา
ปื๊ดเลยทีนี้
ร่วมมูจักนำว่าเออมันควร
ในความฝัน เดี๋ยวเขามาถ่ายมาดูนี่ก็เห็นแปดเก้าอยู่
อาจารย์เพิ่นว่าแปดเก้าครับผม
แต่ว่าบ่รู้
แถวนี้
อ๋อ
ว่าเพิ่นสิเข้ามามื้อใดก็บ่รู้ดอก
แถวนี้แล้วเขาเห็นแปดเก้ากันทีนี้
แต่ว่าก็ เพิ่นกำลังว่าสิให้หมอลำ
เอาก็ถือว่า ที่เขามาให้โชคอีกแล้ว
มาลำก่อนก่อนหน้า
มืออื่นนี่หมอลำ
อืม เออบ่แม่น
งวดที่แล้วปู่ก็ให้อยู่
หมอลำเล่านี่แหมหมอลำซุมบันดุงนี่แหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ้าว
แต่ไม่เชื่อปู่ทีนี้
กาไม้มาจากไหนเนาะบาดนี้
ลำลำบ่ลำบ่ครบทุกคน
ตานี่ฝันไปเนาะฝันไปอยู่ฝันไปไป
ได้ได้เสียงรับมึงวะ
ฝันไปบาด
ฟันอยู่อ่ะ บ่
เอาฝัน
ฟัน
ความฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟัน
ไม่น่าเชื่อ
เริ่มต้นใหม่ก่อน
นี่เขาตาฟังฟันเจ้ากันพวกไม่นี่ก็ได้
ฝันว่าได้ปลูกกล้วย
เดี๋ยวจะเฝ้าไอ้ไฟนั่น
ฝันว่าได้ปลูกกล้วยสองตัว
เดี๋ยว
แต่ว่ามีลูกอยู่ตัวนึง
นี่ก็
ลูกมันลูกมันบ่ได้เขา
นี่ก็คือพ่อตานะครับพ่อตาที่เล่าฝันว่าปูกลับมาแล้วนะครับที่ว่าปูกลับมาแล้ว บาดนี้งวดนี้หลังจากที่ให้หวย เก้าห้าเก้าแปดไปนะครับ เมื่อคืนนี่เราฝันแล้วบาดนี้เอามาฟังเบิ่งว่าเราฝันหยังครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ฝันว่า ไปเลี้ยงควายควาย ว่ามันแย่งเออมาผูกไว้นะ
ครับ
มันคือแย่งแท้ควายสองตัวเลยกับลูกมันตัวนึง
ครับ
ก็เลยเอาเอามาผูกตุ้มไว้
ครับ
คิดว่ามันก็สิจับผูกไว้เลย
มาแล้ว
อ๋อหมายความหมายเป็นแบบนั้นมันบ่พอ
เออ
คิดว่าเขาแล้วคือคิดว่าซ้ำผูกไว้นะไปกล้วยผูกไว้เนาะ
ก็ นั่นแล้ว ซ้ำผูกไว้นั่นล่ะ มันก็ ลูกแต่ว่าลูกมันบ่เข้ามาหาแม่นี่มัน
โอ
มันอยู่นอกอยู่
้ ครับ
แต่ว่าได้เอา
ครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
แม่มันสอง
ครับ เป็นนิมิตหมายอันดีแล้ววันนี้ที่พ่อตาเล่าฝันว่าอ่าแห่ปูชีพขาวกลับขึ้นมาบ้านหนองบัวบานนะครับมื้อนี้เล่าฝันแล้วหลังจากที่ให้เลข ห้าอ่าเก้าแปดมานี่นะครับเรามาฝันว่าได้ได้กล้วยแม่ลูกบ่พ่อเอาไปผูกไว้บ่
บ่ แม่มันสองตัวลูกตัวนึง
โอ้แม่สองตัวกล้วยแม่สองตัว
แต่ว่า ผูกแต่แม่มันลูกมันบ่ได้ผูกหรอกมัน
โอ้ลูกไม่ต้องผูก
มันก็วนอยู่นอกนั่นแหละลูกมัน
โอ
แสดง้ว่า
ผูกแม่สองตัวก็แปลว่าเขาเลยนี่สองตัวนี่เนาะ
จังว่า
ถูกตัวใหญ่ไว้แล้วตัวนี้เนาะพอเนาะ
เขาแล้วเขาแล้ว
เออตัวใหญ่มันไว้
อีพ่อได้โจรกลับมานี่บ่บัดนี้
ยังที่แต่ฝันว่าเขาเอาไปขังใส่คุกไว้เองว่า
อ
เอ้า
ขึ้นว่านนี่
๋อ อีพ่อที่ดูแลอยู่
เขาจับจับไปขัง
อีพ่อที่เล่าดูแลอยู่ศาลตะปูนี่เราก็ฝันคือกันฝันว่างไหนก็อีพ่อ
ฝันขึ้นว่านฝันว่าเขาจับไปตำรวจมาจับไปขังใส่คุกว่า
อืมค้างไว้แน่นๆบ่ไปใช้แล้วล่ะเลขอยู่นี่ล่ะ
ขังไว้ในคุกเอา
ว่าแล้วว่าขึ้นไป
โอ้ขังไว้แล้วแสดงมันอยู่เหรอตัวนี้เพราะว่าเจ้า
เออ มาจับผม
ได้แล้วล่ะครับ
ไปอยู่นี่ตลอดเนาะ
มาจับผมไม่หยังผมไม่ได้มีความผิดหยังเขาก็บ่ปาก
โอ้
เลขอยู่แล้ว มันเกิดแง่งแท้ว่าซั่น
อืม
จับแม่นมาผูกไว้ก้นหน้าว่าซั่น
ผูกไว้แน่นจริงๆคุ้ยก็ได้
เออเออ
ผู้ทั้งที่กับฝันว่าติดคุกเขาจับไปขังไว้อยู่แน่นจริงๆแล้ว
ขึ้นมา
บ่ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยเก้าแปดนี่
ว่าอยู่
บ่เก้าแปดกับแปดเก้า
เออ
อืม
มันสิซื้อได้บ่หั่นอยู่แล้วแน่นอน
ซื้อได้บ่ซื้อ ซื้อได้ก็ได้ซื้อบ่ได้ก็บ่
ซื้อบ่ได้ก็บ่ได้เนาะ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็
อ๋อ
อันคือวางหันก็
ฟังความฝันจาก ของพ่อตา
คือห้าก้อนแม่นบ่
ครับ
ฝันว่า ที่กระแตนแล่นอ้อมอยู่
เกี่ยวก้อนนั่นมา
เออ
เกี่ยวก้อนก้อนเลขที่ออกอ่า
เออเออฝัน
ห้าเก้าเก้าห้านั่นมาฝันว่างเลยล่ะ
ฝันว่า ที่กระแตเนี่ยแล่นยาวๆอย่างได้มือเต้าไปได้สองตัวเท่านั้น
ครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ
คือว่าฝัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
กันว่า
กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม
แล่นเขาโค้งกับว่าเขาแล่นไปแล่นมา
ครับขอบคุณครับ
เต้าไปได้สองตัวก็เขา